มา เป็นสายโล่ เฮ้ย มา สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมมีกาชามาใหม่นะฮะ เป็นกาชาที่ระลึกวันกลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะฮะ ก็เป็นเย็กนิกะกลับมาอีกครั้งนะครับผมครั้งนี้ก็ ถือว่าคุ้มนะฮะถ้าใครมีนิกะอยู่แล้วนะสำหรับตู้นี้นะสามารถเปิดได้เลยนะ30 เพชรได้ตั้ง 20 เศษนะครับผมมันเปิดได้ทั้งหมด 20 รอบนะฮะ600 เพชรคุณจะได้เศษทั้งหมด 400 เศษนะฮะ มันยังไม่ถึงการันตีมันขาดอีก100ใช่ไหมฮะ มันต้องไปเติมบัตรแดงอีกนะครับเนี่ย บัตรหนึ่งได้65 2 บัตรก็จะได้130 แล้วคุณต้องเติมอีกประมาณ 1,700 บาทนะครับโหไม่ธรรมดานะฮะสำหรับนิกะฮะสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาสุ่ม ในส่วนของใช้เพชรนะครับผม ผมไม่มีตังค์เติมหรอกนะครับผมไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายกับการเติมนะฮะ มาดูซิว่าดวงผมใน600เพชรมันจะมีดีไหมนะฮะไปฮะไปดูกันนะผมทุกคนใครที่เปิดแล้วได้กี่เพชรก็มาขิงผมหน่อยนะฮะอย่าบอกนะว่าผมจะออก30เพชรแรกอะ เฮ้ย what เฮ้ย27 GR ไม่มาหรอกมั้ง ผู้ทองนี่แน่จริงอ้าวธงแดงมา2ดูดีทุกคนมา เตรียมพร้อมฮะ ต้อนรับ เป็นสายวิ่งฮะ ใครวะโอ้โหเคียวจูโร่นะฮะ ผมตัวที่2เป็นสายหมัดเฉยเลยฮะ โอ้โหได้ชอปเปอร์นะครับผมกลุ่มหมวกฟางนะ ใครที่สนใจ ID ดองเพชรเริ่มเล่นเกมแบบเพชรจุกๆนะผมก็สามารถเข้าไปดูที่ร้านค้า iFish Shop ได้เลยไม่ใช่ร้านค้า One Fish Shop ได้เลยนะครับโอ้โหพูดผิดซะงั้น ก็มีสินค้าหลากหลายราคามีทั้งระบบ Android และ iOS นะผมเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทนะคุณสามารถ ได้ลุ้นรับ ID 5,000 เพชรได้สบายๆเลยนะฮะ มีทั้งการันตี EX มีทั้งการันตีเพชรนะมีหลากหลายราคาเข้าไปดูกันได้นะของ One Fish Shop นะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะเข้าไปดูกันได้เลย ไปครับผม step ที่2ครับผมมาดูซิว่า มันจะโอ้โหกล่องแดงอีกแล้วว่ะ โอ้โหธงแดงฮะ32 GR ครับผม เป็นภูแดงฮะ ธงทองมา ธงแดงมา1ครับ เตรียมตัวเจอนิกะได้เลยทุกคน เป็นสายวิ่งฮะ ใครวะโอ้โหได้บอลซาริโน่ครับผมคิซารุนั่นเองนะฮะ โอ้โหมีอีกไหมฮะ โอเคเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะผมอันไหนไม่มีธงสีเราก็จะไม่เปิดเราจะข้ามไปเลยนะฮะ เพื่อการประหยัดเวลานั่นเองนะครับผมทุกคนมาฮะ ไปดูกันต่อนะฮะจริงๆนิกะช่วงนี้มันก็เล่นค่อนข้างยากแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นซับไปหมดแล้วนะสำหรับนิกะทุกวันนี้นะครับ เปิดทำซับเปิดมาไว้แบบ สะสมครอบครองหรือใครที่ยังมีแล้วแบบไม่เวล100ก็สามารถเปิดได้นะทุกคน600เพชรตั้ง400เศษคุ้มนะ300ไอ้30เพชรได้20เศษนี่คุ้มนะฮะข้ามไปเลยฮะ ใครว่าไม่คุ้มนะ ช่วงนี้ตัวเอียเก่าๆมันก็จะมาในรูปแบบที่แบบ แจกฟรีฮะเอาเพชรแลกน้อยหน่อยนะก็จะคุ้มนะฮะว่าเกมมันเริ่มปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ไปครับผม โอ้กล่องแดงครับแต่มาคนเดียวครับผมธงแดงฮะ โอ้ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอมนิกะจงมาสาธุสาธุนิกะสาธุนะโมนิกะสาธุสาธุ <laughs> มาครับเฮ้ยจินเบมา กล่องแดงครับผม ธงทองฮะ แล้วเป็น จินเบยังยืนบังว่ะ27 GR เฉยเลยอ่ะ ผูแดงครับผมโอ้โหเป็นธงแดงอีกแล้วอ่ะ น่าจะเป็นธงทองมานะฮะ คาถานี้ช่วยเราได้เป็นสายหมัดฮะ ยังไม่เจอสายโล่เลยนะโอ้โหได้บูอาแฮนคอกครับผมหมัดฟ้านะ ตัวทำเหรียญดีๆเลยนะนั่นนะ มาครับผมไปกันต่อครับผมมา ช่วงนี้ก็จะมีตู้ใหม่เข้ามาบ่อยหน่อยนะมันเริ่มเข้าสู่ช่วงเฉลิมฉลอง 6.5 ปีแล้วนะ ใครที่มีเพชรก็ดองเพชรไว้นะครับผมไว้รอEXตัวใหม่ดีกว่านะฮะผมกล่องแดงมาครับธงแดงฮะ27 GR ครับผม อ้าวภูทองฮะ ธงแดง2ธงครับ มาดูกันฮะ ตัวที่ได้มายังไม่คุ้มสักตัวเลยนะครับ สายวิ่งฮะ โอ้ได้คิงครับผม ได้คิงมาเพิ่ม1ตัวครับ เป็นสายหมัดอีกแล้วยังไม่เห็นโล่สักตัวเลยนะ ฟรานโนสุเกะอ้าว ฟังกี้ฟรานโนสุเกะ ตัวนี้เล่นสนุกนะผมเคยทำคลิปอยู่นะสามารถเข้าไปดูได้นะฮะ ตบ ยิง missile นี้กราฟก็กราฟเถอะตุยได้เลยนะฮะ ไปครับผมเหลืออีก14รอบฮะยังไม่ครึ่งเลยนะ มาคนเดียวครับผม ธงดำฮะมาดูซิมีสีไหมภูแดงฮะไม่มีเราข้ามครับผม โอเคเราจะไม่อึดอัดยืดย่านนะฮะ ไปกันต่อครับผม โอเคแล้วก็พื้นหลังของนิกะ MVP 50 ครั้งมาแล้วนะฮะแล้วก็ของโรเจอร์ด้วยนะมันเข้ามาในเกมแล้วนะไปทำกันได้นะครับ ไม่มีกล่องสมบัติแต่เป็นธงแดงอ่ะ ข้ามไปเลยครับ น่าจะไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรจริงๆเลยนะครับ ไปกันต่อฮะ มาดูซิว่า600เพชรเราจะได้ไหมครับผมสำหรับนิกะนะถ้าได้ถือว่าแบบโคตรถูกเลยนะนิกะ600เพชรอ่ะ มันก็ยังไม่ถึงกับเก่านะฮะตัวนี้ มาครับผมจะชมฉายานิเกลือหรือเปล่า เป็นภูทองฮะธงแดงมา2ธงครับ ไซมัด เป็นสนิกแมนครับผมโอ้โห โอเคได้สนิกแมนมาแล้วมันต้องมีสนิกแมนดึงธงหรอวะ ไปกันฮะ เป็นสายวิ่งสังเกตดิผมยังไม่ได้สายโล่เลยนะ โอ้โห อารามากิครับผมเรียวคุคิวนั่นเองนะฮะ หมดไปแล้วครับผม โอ้โหมานี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะ เหลือ11รอบนะครับผมยังไม่เห็น นิกะเลยนะยังไม่เห็นสายโล่เลยด้วยซ้ำนะครับ ออกแต่สายวิ่งกับสายหมัดนะ ไปกันต่อครับ มาคนเดียวอีกแล้ว ธงดำแต่เป็น3-2 ภูดำอีกข้ามฮะ น่าจะไม่มีอะไรนะ ไปกันต่อครับผมอีก10รอบครับอีก10รอบอีก300เพชรนะฮะ ไปมา3คนโอ้โห ไม่มีกล่องสมบัติเลย ธงแดง ไม่มีธงสักธงครับผมข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอเค โอ้โหอะไรเนี่ยมา10รอบสุดท้ายครับผม ไปฮะ รอบที่11ครับผม มา3คนแบบนี้โอ้กล่องไม่แดงฮะ ธงดำอีก โอ้โห27 GR ฮะภูดำปี้เลย ข้ามฮะ โอ้อะไรมันจะเกลือสมชื่อขนาดนั้นเจ้านี่เกลือ โอ้โหแบบโคตรคาใจเลยนะทุกคน มี400เศษ แต่ไม่ได้ขาดอีก100เศษอะแลกก็แลกไม่ได้อะไม่ต้องเติมอย่างเดียวอีก1,700โอ้โห โอ้โหยาจกอย่างผมไม่มีหรอก <laughs> นิกะ อ้าว กล่องแดงธงทองอ่ะ27 GR ภูแดงด้วยนะ มา1ครับ มาสายวิ่งอีกแล้วอ่ะดูดิ ยังไม่มีสายโล่เลยนะข้ามไปฮะน่าจะมีตัวเดียวนะ โอ้โห ไปฮะไปกันต่อครับ นิกะอยู่ไหนฮะนิกะอยู่ไหน คนเดียวอีกแล้ว โอ้โห ข้ามไปเลยฮะ เป็นสายวิ่งอีกแล้วอ่ะดูดิ โอ้โหได้ลูฟี่เอ็กเฮด โอ้เปลี่ยนร่างได้ไหมลูฟี่ แปลงร่างเป็นนิกะที โอ้โหโคตรจะเกลือแล้วทุกคน มีดีสุดก็น่าจะตัวนี้แหละมั้งตัวนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วนะ ไปฮะ จินเบมา กล่องไม่แดงครับ ธงดำฮะ ข้ามฮะ ไม่มีเลยฮะโอ้โห5รอบสุดท้ายครับผมกับ150เพชรสุดท้ายนะ ไปดูกันนะครับผมนิกะจะมาไหมเอ่ยมันคงไม่มาง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง คนดวงเกลืออย่างผมนะบอกเลยฮะ ไม่มีทางได้ฮะโอ้โห มาฮะ ธงแดงมาหนึ่งครับ เราจะได้เจอนิกะไหมฮะ นิกะปักธงนิกะมา เป็นสายโล่ เฮ้ยมา โอ้โหได้เลโอ โอ้สายโล่ตัวแรกฮะ เลโอเฉยเลย ไปกันต่อครับ ไป มา3คนก็กล่องไม่แดงอีกแล้ว ธงแดง เป็น32 TR ผูแดงครับไปอุ้ยมาถอนเลย เป็นสายลูกมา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  โอ้โหโคอาล่า ไม่เอาอย่าได้นิกา ข้ามไปเลย โอ้มีตัวเดียวอะมาครับ90เพชรสุดท้ายนะ คน จะสุ่มให้มันเจ็บใจนะเนี่ยไปฮะ ไปกันต่อ โอ้โหกล่อง อู้พระเจ้าธงทองฮะ แล้วก็ไม่มีฟองเลยสักหยดเดียวฮะ ธงแดงมาหนึ่งครับไปดูหน่อย สุดท้ายจะเป็นใคร เป็นสายหมัดอีกแล้ว โอ้โหได้เจ้าชายวินสโมกซันจิ บาโบ มาครับ รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน60เพชรสุดท้ายครับผมใครได้เข้ามาดูก็กดถูกใจกด subscribe กันด้วยนะฮะ เรียบร้อย กล่องแดงธงแดงไม่มีฟอง ภูดำแบบนี้ ข้ามสิครับ มาทุกคน รอบสุดท้ายมาส่งกำลังใจช่วยกันนะไปฮะ โหโคตรเกลือเลยทุกคน เกลือมากๆเลยนะฮะ ถ้าใครแบบไม่อยากได้จริงๆก็ไม่ต้องเปิดนะฮะมันไม่คุ้มอะโอกาสออกยากมากฮะได้แค่เศษถ้าคุณมีอยู่แล้วน่าเปิดนะ เอาดีกล่องแดงธงแดงมา3แล้วก็เป็น32 GR ด้วยนะ มาดิแน่จริงมาเลย อ้าวภูแดงฮะ ธงสีทอง ธงสีแดงฮะ มาดูกัน โอ้โหมือก็เร็วหน่อยโอ้โหอาลองไม่ได้คุ้มอะไรเลย เป็นสายหมัดครับผม โอ้โหกอดเอเนลฮะ สุดยอดฮะไม่ได้นิกะแต่ได้กอดฮะ จบไปครับผมโอ้โหในการโฟส่งท้ายฮะ ส่งท้ายกับปู่กันโฟครับ เศร้าฮะทุกคน600เพชร หายวับไปกับตานิกะไม่มาให้เห็นเลยนะครับผมโอ้โห ใครที่เปิดแล้วได้ก็มาขิงกันหน่อยนะฮะ สำหรับผมนะเกลือเต็มๆครับผม นะ มาดูสิเราได้กี่เศษ จะไปดูกันนะฮะบอกเลยว่าโคตรเจ็บใจนะ โคตรเจ็บใจเลยนะ มี400เศษอ่ะ ดูดิ400เศษนะครับผมแต่ทำอะไรมันไม่ได้อ่ะแล้วเป็น EX ที่มีเศษโคตรเยอะทุกคนคิดดูเปิดไม่ได้นะฮะเราเจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะมาสุ่มตัวไหนต่อฮะดูว่าจะมีตัวไหนต่อเข้ามาครับผมแล้วเจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม